ไม่ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกร สามารถอุทธรณ์ได้ แปดหน่วยงาน รับเรื่องอุทธรณ์ ชมรายละเอียดในคลิปครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องให้ฟังว่าเกษตรกรที่มีปัญหา ด้านขึ้นทะเบียนแล้วแต่ ไม่ได้รับสิทธิ์ในการ รับเงินเยียวยาเกษตรกรเดือนละ ห้าพัน สามเดือนนะครับก็สามารถอุทธรณ์ได้นะครับที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในส่วนภูมิภาค แปดหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องดังต่อไปนี้นะครับ ถ้าท่านเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ที่ทำนาทำไร่ทำสวนนะครับ ก็ สามารถขออุทธรณ์ได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอ หรือสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับ ถ้าท่านเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับ ประมงก็ ติดต่อขออุทธรณ์ที่สำนักงานประมงอำเภอประมงจังหวัด นะครับ แล้วก็ถ้าท่านเป็นผู้เลี้ยงสัตว์ที่เคยขึ้นทะเบียนกับกรมปศุสัตว์ ก็ติดต่ออุทธรณ์ได้ที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอและปศุสัตว์จังหวัด ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมก็ติดต่อสำนักงานหม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติเขต หรือศูนย์เครือข่ายใกล้บ้านนะครับ ถ้าเป็นเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับก็ ติดต่อที่เขตบริหารอ้อยและน้ำตาลทรายเขต หนึ่งถึงแปด นะครับ และศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายภาคที่หนึ่งถึงสี่ ถ้าเป็นยาสูบก็สำนักงานสรรพสามิตจังหวัด ถ้าเป็นยางพารานะครับ ก็ ขอร้องทุกอุทธรณ์ได้ที่การยางแห่งประเทศไทยจังหวัดหรือการยางแห่งประเทศไทยสาขาที่อยู่ใกล้ บ้านท่านที่สุดนั่นแหละครับ แล้วก็ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดก็ได้นะครับ แปดหน่วยงานนี้ ถ้าท่านขึ้นทะเบียนกับหน่วยงานไหนเป็นเกษตรชนิดไหนก็ถ้าไม่ได้รับการเยียวยา มีข้อขัดข้องก็ติดต่อแปดหน่วยงานนี้นะครับเพื่ออุทธรณ์ครับ มีข้อมูลให้เป็นเบอร์นะครับ เบอร์สำหรับสอบถาม ข้อมูลมาตรการเยียวยาเกษตรกรอันนี้เป็นเบอร์ของส่วนกลางนะครับ เบอร์สายด่วนหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ก็เป็นเบอร์ของกระทรวงเกษตร เบอร์การยางแห่งประเทศไทย ก็เป็นเบอร์ ที่โชว์ในจอนี่แหละครับถ้าท่านจะร้องเรียนหรือว่าร้องทุกข์ที่ไม่ได้เงินเยียวยาเกี่ยวกับเรื่องยาง ท่านอยู่จังหวัดไหน การยางที่ใกล้จังหวัดท่านที่สุดที่จะร้องเรียนได้ก็ร้องทุกข์ได้ก็สอบถามตามเบอร์นะครับอ้อยและน้ำตาลก็เบอร์นี้สัมปทานมิตรเบอร์นี้ครับ ประมงเบอร์นี้ปศุสัตว์ก็เบอร์นี้ สำนักงานเกษตรอำเภอหรือเกษตรจังหวัดก็เบอร์นี้เบอร์นี้เป็นเบอร์ของส่วนกลางเขานะครับแล้วเขาเขาจะบอกแนะนำ เรื่องมาตรการเยียวยาแนะนำได้ทุกเรื่องรวมทั้งเรื่องอุทธรณ์นะครับก็ก็ดูตาม หน่วยงานและเบอร์โทรที่โชว์ในจอนะครับก็สรุปถ้าใครไม่ได้เงินก็สามารถร้อง ทุกข์อุทธรณ์ได้นะครับ เมื่ออุทธรณ์แล้วก็จะมีขั้นตอนนะ ภายในห้าวัน น่าจะให้คำตอบท่านได้หลังจากอุทธรณ์แล้วท่านก็สามารถเข้าไปตรวจสอบผลการอุทธรณ์ได้ทางเว็บไซต์นะครับ ตรวจสอบได้นะครับทางเว็บไซต์ เดี๋ยวจะ ให้ลิงก์เอาไว้นะครับ ลิงก์ของ ลิงก์ของ เว็บไซต์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เมื่อเข้ามาในเว็บนี้สามารถดูได้ทุกเรื่องเลยเรื่องตรวจสอบสิทธิ์ท่านมีสิทธิ์ไหม เรื่องตรวจสอบผลการอุทธรณ์ก็เข้ามากดตรงนี้นะครับ ก็ใส่เลขประชาชนสิบสามหลักใส่เบอร์โทรที่ท่านให้ไว้ตอนอุทธรณ์แล้วก็กดตรวจสอบสถานะ ก็จะสามารถ ตรวจสอบผลการอุทธรณ์ได้นะครับ เดี๋ยวจะเอาลิงก์ตรวจสอบผลการอุทธรณ์ไว้ให้แล้วก็ลิงก์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนี้และก็ คอมเมนต์แรกนะครับ หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านคงจะเข้าใจ สำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ